วิธีการเดินจงกรม หมายถึงการก้าวไปอย่างมีสติ ก็ให้หาสถานที่เรียบ ที่จะเดิน เป็นเส้นตรง กลับไปกลับมา ระยะเส้นทาง ประมาณ ยี่สิบห้าก้าว เมื่อได้ที่เดินแล้วก็ยืนกำหนด เก็บมือไว้ด้านหน้า ทอดสายตาลงต่ำ ทอดสายตา ห่างจากตัวไปสักประมาณสี่ศอก มีสติสำรวม ระลึกรู้สึกตัวทั่วพร้อม กำหนดรู้กายในท่าทางที่ยืนอยู่ แล้วก็ก้าวเดิน ไปอย่างมีสติ ขณะที่ยกเท้าก้าวไปก็ให้มีสติระลึกรู้ ก้าวเท้าขวาก็รู้สึกที่เท้าขวา ก้าวเท้าซ้ายก็รู้สึกที่เท้าซ้าย สังเกต การก้าวไปแต่ละก้าว ยก ก้าวย่างไปเหยียบลง ให้มีสติระลึกรู้ สังเกตความรู้สึก ขณะที่ยก เท้าก้าว หรือขณะที่ก้าวขณะที่เหยียบลง สังเกตดูความรู้สึก ความรู้สึกที่จะปรากฏ ที่เป็นสภาวะที่เป็นปรมัตถ์ ก็จะรู้สึกมีความเคลื่อนไหว มีความแข็งแข็ง มีรู้สึกตึงรู้สึกหย่อนรู้สึกไหว มีความแข็งมีความอ่อนมีความเย็นความร้อนกระทบ มีสติระลึกสังเกตในความรู้สึก ในช่วงใหม่ๆนี้ก็ กำหนด เฉพาะที่ไปก่อน คือดูเฉพาะที่เท้าหรือที่ขาที่ก้าวไป และใหม่ๆนี้ก็ยังกำหนดปนกันอยู่ ระหว่างบัญญัติอารมณ์กับ ปรมัตถอารมณ์ ส่วนใดที่เป็นความหมาย คือยกย่างเหยียบหรือก้าวไปเนี่ยเป็นความหมายนี่เป็นบัญญัติอารมณ์ ส่วนใดที่เป็น รูปทรงสันฐานเป็นท่าทางของกาย อย่างนี้ก็เป็นบัญญัติอารมณ์ ก็นำมาใช้เพื่อกำกับจิตผูกจิตให้อยู่ ส่วนใดที่เป็นสภาวะ เป็นความรู้สึก เช่นความรู้สึกเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงเคลื่อนไหวสบายไม่สบาย นี่เป็นปรมัตถอารมณ์ ก็จะสังเกตว่าผู้ปฏิบัติ นั้นปฏิบัติใหม่ๆก็จะมีบัญญัติมีปรมัตถ์ สลับปนกันไป นะก็เป็นธรรมดาในขั้นฝึกหัด นะพยายาม สำรวมจิต ด้วยสติกำหนดรู้ทุกขณะย่างก้าว เดินไปอย่าง สบายๆก้าวสบายๆ เมื่อสุดทางก็กำหนดรู้สึกตัวในท่าที่ยืน หมุนตัวกลับก็ให้รู้สึกในการ กลับ แล้วก็เดินกลับมา สู่เส้นทางเดิม มาถึงต้นทางก็ยืนกำหนด หมุนตัวกลับก็ให้มีสติรู้ ยืนกำหนดเดินกำหนดรู้เรื่อยไป คำว่ากำหนดก็หมายถึงการมีสติระลึกรู้ มีสัมปชัญญะคือความรู้สึกตัว ระลึกและรู้สึกตัวทั่วพร้อม เมื่อเราฝึกหัดปฏิบัติ ชำนิชำนาญมากขึ้น ก็สังเกตได้ ทั่วไปทุกส่วนของกาย เวลาจะเดิน พอ จะก้าวก็จะรู้สึกว่ามีความเคลื่อนไหว อาจจะมีความไหวส่วนบนของกาย ส่วนท่ามกลางของกายหรือส่วน ล่างของกาย ก็รับรู้ได้ความรู้สึกเคลื่อนไหว ตลอดทั้ง รู้เข้าไปถึงจิตใจไปด้วยกัน ความรู้สึกในจิตใจขณะที่เดินเป็นอย่างไร ใจสบายก็รู้ความสบาย ไม่สบายก็รู้ความไม่สบาย ใจขุ่นมัวใจผ่องใส หรือบางครั้งมัน ฟุ้งมันคิดมันนึกให้สติระลึกรู้ความคิด พร้อมควบคู่กับความเคลื่อนไหวรับรู้ความเคลื่อนไหวที่กายไปด้วยกัน โดยสรุปแล้วเรียกว่ารู้กายที่เคลื่อนไหวรู้ใจที่รับรู้ เคลื่อนไหวเป็นรูป จิตที่เข้าไปรู้เป็นนาม เราจะพบว่า มันมีธรรมชาติต่างกันอยู่ เคลื่อนไหวก็ส่วนหนึ่ง สภาพที่รับรู้ก็ส่วนหนึ่ง ขณะที่เจริญสติอยู่เนี่ยก็จะมี ธรรมชาติเป็นตัวเข้าไปรู้ไปดูไปพิจารณาไปสังเกต ความเคลื่อนไหวส่วนหนึ่งเป็นสิ่งที่ยื่นให้รู้ จิตใจสติสัมปชัญญะเป็นตัวผู้รู้ เจริญวิปัสสนาก็ต้องระลึกทั้ง สิ่งที่ถูกรู้กับสิ่งที่เป็นผู้รู้ไปด้วยกัน เรียกว่ารู้ทั้ง ส่วนที่เป็นรูปส่วนที่เป็นนาม เคลื่อนไหวนั่นเป็นรูป ผู้รู้เป็นนาม สภาพรู้เป็นนาม หรือความตึงความหย่อนความแข็งความอ่อนนี่เป็นรูป ผู้รู้ตัวความรู้สึกเป็นนาม เนี่ยให้กำหนดพิจารณาไปเรื่อยๆ แล้วก็สังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงถึงความเกิดดับถึงความหมดไปสิ้นไป จะพบว่า สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงสลายไปไม่ได้คงที่ไม่ได้ตั้งอยู่ ตึงแล้วดับไปไหวแล้วดับไปแข็งแล้วดับไปกระทบ เหยียบลงไปฝ่าเท้ากระทบพื้นรู้สึกแข็งแข็งก็กำหนดรู้ กดลงไปข้อเท้าตึงน่องตึงก็กำหนดความรู้สึกที่ตึง ยกขึ้นมามันก็เปลี่ยนแปลง สลายไป ฉะนั้นตึงสลายแข็งสลายอยู่ตลอดเวลาเรียกว่ารูปธรรม จะมีลักษณะเสื่อมสิ้นสลายไป ส่วนนามธรรมเป็นสภาพเข้าไปรู้ กำหนดไปก็จะพบว่าไม่มีตัวตนแห่งความเป็นเราเป็นของเรา ที่เดินเดินยืนอยู่ขณะนี้ ก็สักแต่ว่าเป็นธรรมชาติเป็นรูปเป็นนาม ไม่ใช่เราเดิน เป็นธรรมชาติที่ปรากฏเป็นเหตุเป็นปัจจัยประกอบอาศัยอิงอัน อิงกันไป เปลี่ยนแปลงเกิดดับไม่คงที่ ใหม่ๆก็ ยังไม่มีปัญญา ก็มีแต่สติ ระลึกรู้ไปเรื่อยๆก็เป็นกุศล เป็นมหากุศลที่เกิดขึ้นทุกขณะพอระลึกครั้งหนึ่ง มหากุศลก็เกิดขึ้นครั้งหนึ่ง ระลึกรู้ระลึกรู้ สติก็เกิดขึ้น สะสมกำลัง ไปทีละขณะขณะ จนกว่าที่สติมีกำลังมากขึ้นตามลำดับมีสติมีสมาธิ มีความพร้อม ปัญญาก็จะเกิดขึ้น เห็นความ เปลี่ยนแปลงเกิดดับ เห็นธรรมชาติ ที่สักแต่ว่าเป็นสิ่งที่ปรากฏ ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราของเรามีความเปลี่ยนแปลงมีความเกิดดับ มีสภาพบังคับบัญชาไม่ได้ ฉะนั้นขอให้พยายามตั้งใจใช้ความภาคเพียร อาตาปีคือความเพียรสติความระลึกสัมปชานโน ความรู้สึกตัวทั่วพร้อม เดิน แม้จะปวดจะเมื่อยก็กำหนดรู้ เวทนาความปวดความเมื่อย ระลึก ปล่อยวางคลี่คลาย นี่เป็นการฝึกหัดปฏิบัติ เดินปฏิบัตินานๆค่อยไปนั่ง เวลาไปนั่งก็ สติสมาธิ ที่ได้จากการเดินจงกรมก็จะสืบต่อ การนั่งก็จะทำให้ มั่นคงมีสมาธิมีสติมั่นคงตั้งมั่นอยู่ได้นาน